พอก้าวเข้าสู่เดือนสิงหาคมแบบนี้นะคะ แน่นอนค่ะว่าลูกๆทุกคนเนี่ยต้องเตรียมที่จะซื้อของขวัญให้กับคุณแม่แต่จะซื้ออะไรดีล่ะที่ซื้อไปแล้วคุณแม่ต้องชอบแน่นอนนะคะหนึ่งเลยก็คือทองคำนั่นเองค่ะ แต่สำหรับวันนี้ที่ปอนจะมาแนะนำก็จะเป็นทองรูปพรรณที่เป็นสร้อยคอแบบนี้สามลายยอดฮิตที่รับประกันเลยว่าคุณแม่ซื้อไปแล้วได้สวมใส่อย่างแน่นอน และคุณแม่ก็ต้องชอบอย่างแน่นอนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามีลายอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่ลายด้านล่างสุดตรงนี้ค่ะ จะมีชื่อลายชื่อว่าผ่าหวายตัดลายป้องนะคะสำหรับลายนี้มีความเรียบๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับน้ำหนักนี้จะเป็นน้ำหนักที่กำลังดีเราสามารถเอาไปใส่กับจี้พระหรือว่าคุณแม่ถ้ามีจี้อยู่แล้วก็สามารถเอามาใส่ได้เลยนะคะ ต่อมาค่ะลายนี้นะคะจะเป็นลายเบนปล้อง ซึ่งลายนี้ถ้านับจากสามลายทั้งหมดนี้นะลายนี้ค่ะจะเป็นลายที่มีความโปร่งมากที่สุดนั่นเองค่ะ และอีกหนึ่งลายค่ะด้านบนนะคะ ลายนี้ค่ะจะเป็นลายเกล็ดดาวป้องนั่นเอง ลายนี้เนี่ยจะเป็นสำหรับคุณแม่ที่มีความน่ารักน่ารักใครที่คุณแม่ชอบสไตล์ที่มีกิมมิคตรงนี้นะคะ เป็นลายป้องแบบนี้นะคะ ก็สามารถเลือกซื้อเป็นลายเกล็ดดาวป้องแบบนี้ได้เลยค่ะ